เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสิได้บ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มงคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วผู้บ่
เบิร์ดไปเอาขาตั้งมา
สิเมานารี ไปอีกกี่ไห สินอนห้องไห้ไปอีกกี่ หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตัวชีวิต ความ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทีมงาน FC ค่ะ โอเคค่ะ เอาหมดเจ้ายานักกันค่ะ
ที่ไอ้ตู้นี่สามารถ ทนน้ำทนกลางแจ้งนี่ระดับใดครับ
ก็ได้แต่ว่าบ่ถึง คือลักษณะว่า
หรือจะเอาไปมือนี่แล้วพี่
ลักษณะคือว่าไปถึงได้ไปถึงได้ได้ให้แซ่
ครับ ครับ
ถึงอายถึงหยังเปียกได้แล้วก็อย่าเฝ้าให้ ถึงแดด
ครับ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดถึงแดดเรามันจะมีอาการโป้งเพราะว่าไม้ตัวนี้ มันบ่เป็นไม้เกรดเอ ถ้าเกิดไม้เกรดเอคือเป็นภูมิแพ้
เอาบ่ได้เฮ็ดงานสมบูรณ์สมบัติเฮาอยู่ในบ้าน
ครับ คือ นี่ครับ
เปิดเอาผ้าให้อาจารย์หน่อย
อ่ะเห็นป่ะครับมันกันน้ำอยู่แล้วครับบ่ต้องไปย่าน จังซี่ คือความหมายน่ะที่ผมบอกนี่คืออย่าให้มันแบบ
แซ่
อย่าให้น้ำท่วม
แซ่ แซ่หงคือย่านผมย่านไปจอดอยู่ ลานจอดรถเราที่นี่ บ่เบิ่งมันน่ะนะบ่เบิ่งแล้วที่นี่มันจะแซ่หงกันมาจังซี่คือจะเนี่ยจังซี่มันบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง นี่บ่ถ้าเกิดว่ามันดูดน้ำนะมันจะดูดเป็นฟองฟดๆๆเข้าไป แต่นี่ต้องย่านนะครับ นี่ครับ
อากาศ มันบ่มีพื้นที่อากาศเขาครับ
ครับ แม่นนี่ครับเพราะว่าโตสีน่ะ ผมบ่ได้เฮ็ดแค่ให้มันเป็นเกล็ดแต่ว่าผมเฮ็ดเคลือบนะครับ แต่ถ้าเกิดเจ้าอื่นผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาเฮ็ดคือผมบ่เพราะว่าเจ้าอื่นน่ะเขาอาจจะพ่นสีดำปึ๊ด แล้วเขาก็เฮ็ดแค่เฮ็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด แต่ของเฮาเนี่ยเคลือบไหมครับนี่เห็นบ่รูปออกอะ มันก็บ่ลงไหมครับเห็นมันแต่ว่า บ่ต้องย้าน เพราะว่าสีน่ะ นี่ครับ คือเนี่ยสาเหตุงานของผมที่เป็นอย่างผมคือขายแพงเนี่ยครับเพราะว่ารายละเอียดเห็นไหมครับพี่มาเบิ่งไกลๆนะครับ จังซี่
เก็บเป็นครับ
เก็บเบิดเห็นไหมครับจังซี่จังซี่ คือถ้าเกิดน้ำมันสิเข้ามันก็สิเข้าน้ำตะเข็บเนาะ ไม่ต้องกลัว
โอ้ยกลัวได้อาจารย์
ครับบ่ต้องย้านครับ
อาจารย์เลยครับ
บ่ต้องย้านครับ
มันสาดเข้าทางใน
บ่ต้องย้านเซ็ตเปิด นี่ครับตู้กลางบ่ต้องย้านเนี่ยมันเป็นสีกันน้ำโดยเฉพาะอยู่แล้ว
โอ้ได้รีวิวพอดีเลย
นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมเนี่ยมันโดนน้ำแล้วมันก็ เนี่ยมันก็เรียน เพราะว่าอย่างเพราะว่า มันเป็นสีอุตสาหกรรมเป็นสีน้ำมันแล้วทีนี้คือถ้าเกิดว่า บางเจ้าเขาแค่พ่นสีให้ดำแล้วก็พ่นเป็นเม็ดปึ๊บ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  หมูเนี่ย ข้าวเดียวพังตู้ข้าวเดียวพัง บ่ต้องย่านครับบ่ต้องซีเรียสถ้าเกิดเนี่ยจังเสีย กลับไปเนี่ยภายในเดือนเนี่ย ตู้โพ่งเอามาเปลี่ยนใหม่เลยผมให้เปลี่ยนใหม่เลย
โอเคครับผมครับนครพนมครับฟ้าฝนมันบ่เป็นใจมาดีก็เลยต้องถามอาจารย์ว่า
ในเดือนเนี่ย บ่ต้องย่านครับ
ลำโพง สามารถที่ทนน้ำได้ระดับใดประมาณนี้ครับ
ครับ คือโดนได้แต่อย่าไปถึงกับแช่
ครับผม
ครับบ่แม่นว่าโอ้ยอาจารย์โจอยากลองว่า กันน้ำว่ากันน้ำถิ่มลงหนองแต่บ่แม่นนะครับ
ครับผมเข้าใจ
ครับกันน้ำเขาแต่บ่ได้กันน้ำออกนะครับถ้าเกิดเขาแล้วออกบ่ได้
ครับผม
ตอนนี้ก็ ลูกค้าเปลี่ยนใจอยากได้เป็นตู้เกียรด A ก็จัดไปครับเพิ่มส่วนต่างไป นะครับก็ไม่มีปัญหาเนาะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็จัดเลยครับที่โรงงานเรามี standby ตลอดนะครับ ก็ที่แรกลูกค้าว่าจะมารับแล้วก็กลับบ้านทีนี้ลูกค้ากลัวว่าไปจอดรถ ไกลๆนานๆแล้วกลัวมันแช่น้ำไม่เป็นไร กลัวตู้เป็นอะไรก็จริงๆมันไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าลูกค้าเอาที่สบายใจ นะครับก็ได้เปลี่ยนให้ไม่มีปัญหาครับก็เอาเป็นแผ่นดินไหว นะครับใบละ 3,950 เนาะตู้เปล่านะครับ ตู้พร้อมใช้ตัวนี้ก็บวกดอกเข้าไปดอกละ 2,950 ก็เบ็ดเสร็จนะครับก็บวกอ่ะตีค่าตู้ไว้แล้วกันบวกส่วนต่างไป 2,600 ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นแผ่นดินไหวตัวเต็ม เดี๋ยวยิงเปลี่ยนดอกให้แป๊บนึงครับ
โอ้ยอันจะอ่อนเนาะมีอัน มีงานประจำมีงานเสริม
เดี๋ยวยกย้ายสถานที่นิดนึง
ไล่สายไหม
รถก็เอาตู้เข้ามาจากโรงงานนะครับก็ตู้ประกอบจากโรงงานเพิ่งเสร็จ ออเดอร์ก็ประมาณนี้อาทิตย์ละประมาณนี้ขายไม่เยอะหรอก <laughs> นะครับก็เนี่ย ลูกค้าเปลี่ยนใจเนาะอยากได้เป็นตัวแผ่นดินไหวที่เป็นเกรด A เพราะลูกค้ากลัวว่าเดี๋ยวตู้ไปโดนน้ำเป็นโดนอะไรเดี๋ยวตู้เกรด B จะเป็นอะไรจริงๆมันไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวย้ายนิดนึงย้ายนิดนึง
ต้องแบบ เขียนไปเลยดีว่า
ไม่เขียนครับไม่เขียน
ปึกอยู่ในโฮมอยู่เลย
เบียดเนาะ รอเมียพี่เผลอ งัดทางงัด เราเมียพี่เผลอกับงัดทางงัด บักแตงโม ขออนุญาตใส่หนีใส่สินทุกผลงานเพลงนะครับทยอยจัดให้เด้อ เห็นใจคนมีเมียเหียปัญหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหาสาไปเธอก็รู้ว่าพี่ เพียงใดเขาห่วงใจอยู่ทุกวันเวลา
ก็ตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนมาเป็นตัวแผ่นดินไหวตัวเต็ม
เรื่องภรรยา
นะครับ โอเคตอนนี้เป็นแผ่นดินไหวตัวเต็มเนาะ
ไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา
ก็เป็นตำแหน่งเทสนิดนึงครับโอเคเดี๋ยวไปลองฟังดู เดี๋ยวต้องจูน
อย่าเพิ่งน้
ต้องตั้งความถี่ใหม่ครับ ก็ตอนนี้พอเราเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับ เราก็ต้องมาคัด EQ ใหม่ เมื่อกี้ EQ ก็จะเป็นอีกคนละรูปแบบนะครับ เราก็ฟังตามหูของเรานะครับ ก็เมื่อกี้ EQ เราก็คัดตามความถี่ตู้ ตอนนี้เราก็คัดใหม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาฟัง ความแตกต่างระหว่างตู้ Bravo กับตู้แผ่นดินไหว Pongpitak Evo ตัวเต็มที่ข้างในใส่ดอกทาดา ไม่ใช่ดิ ดอกแท้งนะครับ ดอกแท้ง 800 วัตต์ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังดู
จะรีบไปทางใด จะไปซื้อถุงยางอนามัย ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการกาบ้านอย่าน้อย
ที่สองก็จะมี มิกเซอร์ มีไมค์ลอย มีปลั๊กไฟนะครับ มี EQ มี cross มี power ขับกลางขับเบสที่นี่พี่มาเบิ่งตรงนี้นิดนึงข้างหลัง หลักการนะครับก็คือ มิกเซอร์จะเป็นตัวผสมเสียงทั้งหมดนะครับส่งสัญญาณมาหา EQ แล้วก็มาหาที่ cross แล้วก็แยกความถี่โดย cross ไปหาที่ power นะครับ 1 2 3 4 แล้วก็มีสมีแล้วก็ไปหาตู้ลำโพง
ครับ
นะครับ ที่นี่ มันจะไปโดยจังไหนไปโดยสายสัญญาณพี่มาเบิ่งทางหลังครับ สัญญาณมันสิหกๆจังน้อยนะครับ มันจะหกจังน้อย ที่นี่อันดับแรกเนี่ยให้เขาถิ่มสายไฟลงก่อนสายไฟถิ่มลงมาก่อนเฟิร์สทิ้งสายไฟออก อันนี้ก็ปลดสายไฟออก
มือไปโดนอะไรมาครับ
ฮะ
มือไปโดนอะไรมาครับ
ทุบเล็กเน้น มือสายสัญญาณออก ครับ สายสัญญาณเขาเก็บม้วนๆตัวเองทีเลยนะครับที่นี่ตอนที่ผมบอกเนาะ จาก มิกเซอร์ สายไฟเนี่ยอย่าเข้าให้อย่าเข้าเสียบเสียบกระถิ่มลงพื้นไว้ก่อนให้อยู่ทางล่างสายไฟเนี่ยแกะออกมานี่ถิ่มสายไฟลงก่อนนะครับอันดับแรก ทิ้งลงไปปุ๊บ จากมิกเซอร์ก็จะไปหาที่ EQ ที่นี่สายสัญญาณเนี่ยที่เบิ้งตัวนี้เด้อ สายสัญญาณตัวใดที่มากให้ ตัวนั้นคือข้างซ้าย เป็นซ้ายทั้งหมด
ใช่ ครับ
เห็นไหม อันนี้เป็นซ้ายอันนี้เป็นซ้ายพวกนี้เป็นซ้าย
ทราบทราบครับ
เหลืองๆนี่เป็นซ้ายทั้งหมดทีนี้สายสัญญาณ
ใช่ เย่
ซ้าย อันนี้คือข้างซ้ายมั้ยครับ
ครับ
ซ้ายคือ A ซ้ายคือ A ครับ เห็นไหมแล้วเข้าที่อันนี้คือข้างซ้ายใช่ไหมครับที่ mark ให้ อันนี้คือ ขาออก ของเบสข้างไหนครับ
ของใส่
เบสข้างซ้ายอ่ะพี่เสียบครับ เสียบเข้าไปแล้วก็บิดขวา ให้ตรงดูครับ ให้ตรงดูก่อนให้มันตรงดูก่อน อันนี้คือเบรกข้าง
ใช่
อ่ะทีนี้เข้าไปเอาเบรกข้างขวามาครับ เอาเบรกข้างขวามา ไฟฟ้าที่บ้านผมตอนนี้คือ129โวลต์
ครับ
ไฟที่เล่นเครื่องเสียงแล้วเสียงโอเคที่สุดคืออยู่ระหว่าง220ไม่เกิน238โวลต์
ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับ
ต่ำกว่านั้น จะมีอาการเบสบวมเบสผ้าเสียงกลางไม่ชัด
ประมาณ เพราะว่ามีอยู่บ้านอ่ะมันลากสายไฟมาประมาณ150
ครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์โจ้ Pongpitak EVO นะครับวันนี้อยู่ที่โรงงาน Pongpitak EVO นะครับกับการส่งงาน ราคาประหยัดนะครับพร้อมอุปกรณ์มากมายนะครับราคาในชุดนี้ก็คือ 63,499 บาทนะครับ63499นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับในเซตนี้ก็จะเป็น ตู้เบส นะครับ2ใบนะครับกลางแหลม2ใบนะครับตู้เบสจริงๆที่แรกลูกค้าที่สั่งมาก็จะเป็นตัวชุด 59,999 บาททีนี้ลูกค้าก็เลยบอกว่าอยากได้เป็นตู้ไม้อัดเกรด A ที่ทนการใช้งานนิดนึงนะครับก็เลยจัดให้เป็นตัวแผ่นดินไหว Pongpitak EVO นะครับก็เพิ่มส่วนต่างอีกประมาณ 2,600 นะครับแล้วก็มีขาตั้งนะครับลูกค้าต้องการขาตั้งก็จัดขาตั้งให้ด้วยนะครับตู้เบสแผ่นดินไหว Pongpitak EVO ตัวนี้ใส่ดอกแท้ง800 วัตต์นะครับดอกแท้ง800 วัตต์พร้อมตู้เบสเสร็จแล้ว อยู่ที่ 6,900 บาทนะครับต่อใบ ตู้ก็เป็นตู้แผ่นดินไหว Pongpitak EVO ตัวเต็มนะครับก็ขอบเหล็กตะแกรงปั๊มสีระเบิดกันน้ำนะครับก็เดี๋ยวต้นคลิปก็น่าจะเห็นแล้วสีที่เราใช้เป็นยังไงก็ test น้ำให้ดูแล้วแล้วก็ตู้กลางแหลมจะเป็นPS15 นะครับตัวนี้ PS15 ใส่แหลมเป็นตอง8นะครับ เสียงกลางจะเป็นตัว kth 15 นิ้วนะครับก็จะเป็นเพจหลบฝนทั้ง2รุ่นเลยนะครับก็จะเป็นทั้ง2ตัว ทั้ง2ตัวนี้จะเป็นเพจหลบฝนPS15 ก็เป็นเพจหลบฝนตู้เบสก็จะเป็นเพจหลบฝนนะครับพร้อมสายลำโพงเบอร์ 2.5 15 เมตรนะครับในเซตนี้นะ ในเซตนี้ก็2x2 6 3 4 9 9โอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงกันครับครับสำหรับเครื่องปรุงในเซตนี้นะครับก็ ในเซตนี้ก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับก็จะมี มิกเซอร์จะเป็นตัว TADA AMQ6 ตัวนี้เสียงดีมากมีบลูทูธนะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ USB เสียงแจ่มเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้ส่งงานมาหลายตัวแล้วแหละราคาเฉพาะ mix ก็อยู่ 4,999 บาทนะครับพร้อมส่งทั่วไทยมี rack นะครับไมค์ลอยก็จะเป็นตัว Proplus นะครับ Proplus ปลั๊กไฟ EQ ก็จะเป็นของ TADA 231 นะครับ EQ TADA 231 cross ก็จะเป็นตัวมา NPE VX 234 จริงๆก็ในเซตนี้จะเป็นตัว TADA ทั้งหมดนะครับแต่พอดีตัว cross มันหมดแล้วของ TADA ก็เลยต้องเอาเป็นตัว NPE ให้ตัวนี้ราคาแพงกว่าแต่ก็คิดราคาให้เท่ากันนะครับกับชุดเดิมแล้วก็ power ขับกลางจะเป็นตัว Pro 4.5 ขับเบสจะเป็นตัว8 8 Pro 8นะครับ Pro 8 ตัวนี้ก็คือ800 วัตต์ที่ 8 โอห์มตัวนี้450 วัตต์ที่ 8 โอห์มดอกเสียงกลางมันแค่300 วัตต์นะครับเสียงแหลมก็ เป็นตัวตอง 8 อันนี้ก็ เหลือๆนะครับทีนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงที่เป็น sound test ดูว่าจะเป็นยังไง ราคาเซตนี้นะครับ 63,499 บาทนะครับก็เดี๋ยวยังไงสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับลูกค้าจากนครพนมโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาฟังกัน ครับเดี๋ยวจะถามความรู้สึกนิดนึงจากที่ ฟังของจริงกับในคลิป กับที่มารับงานในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ กับเป้าอีสานบ้านเฮานะครับอาจารย์นะ
ครับอีสานอีสานครับอีสานก็ได้
รู้สึกว่าอาจารย์ ให้ความรู้แบบสุดยอดเลยครับบ่มีหยังปิดบังเลยครับ
ครับ
รีวิวของอาจารย์ก็ผมติดตามมาตลอดก็คือว่าให้ความรู้แต่มาเจอ อาจารย์ กับอาจารย์เลยนี่แฮ่งได้ความรู้หลายครับบ่มีหยังปิดเลยครับ ขอแนะนำมา ถ้ามีหยังก็มาหาอาจารย์ได้เลยครับเพราะว่าอาจารย์บ่ปล่อยเหมือนเลยครับปล่อยเหมือน <laughs> มีหยังดีๆอาจารย์แนะนำหมดเลยครับวันนี้
ครับครับ
จากความรู้ผมบ่มีหยังเลยวันนี้มาอาจารย์ก็แนะนำหลายอย่างก็ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าแล้วก็
ครับ เราเสียงเป็นยังไงเสียงที่ฟังอีหลีกับจากในคลิป
โอเคครับ โอ้ผม
ต่างกันบ่
ต่างกันผมติดตามคลิปของอาจารย์นี่มา นานมาโดนเติบมานานมาโดนแล้วครับ
มาดูครับ
มานี่ก็มาเจอ ของจริงสภาพจริงก็รู้สึกว่าประทับใจมากครับในราคานี่ก็ถือว่า ประทับใจมากครับ
ครับราคาไม่แพง
สามารถจับต้องได้ครับ
ไม่แพงไม่แพงจับต้องได้
คนอย่างผมก็เป็นรากหญ้า ก็สามารถจับต้องได้ครับก็ถือว่าเป็น ได้ของดีมีคุณภาพแล้วกันครับเพราะว่าก็อาจารย์เพิ่นก็ใจดีครับแนะนำทุกสิ่งอย่าง
ครับโอเค
มีหยังก็ ติดต่ออาจารย์มาได้ครับผมการันตีให้ครับเยี่ยมครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
ครับผม
นะครับสนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทร 0844008227 นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ Line ID Pongpitak 101 PONGPiTAK 101 แล้วก็ YouTube นะครับ Pongpitak EVO Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ